หลังจากวันก่อนที่พามาดูพิธีหล่อพระ
เขามีดอกไม้ธูปเทียนมาด้วย แต่ละวันก็อาจจะ มีการบูชากันก่อนทำด้วยก็ได้
ยาวๆนั่นน่าจะเป็นบล็อกของพระนอน อ๋อ มีทำพระหลายอย่าง มีทำพระนอนด้วย
นี่อันนี้เป็นเศษทอง
นี่คือส่วนของมือ ช่วงมือจะมี ตรงนี้ แล้วก็ไปรวมอีกที
มีองค์ขนาด พระบูชาที่บ้านด้วย หน้าตักประมาณห้านิ้ว
อ๋อ
พระปางห้ามสมุทรองค์ใหญ่สูงใหญ่มาก ก็เลยต้องแยก บล็อก หล่อ แล้วก็ เอาแต่ละส่วนมา รวมกันทีหลัง นี่เป็นส่วน บอดี้ส่วนตัวกับส่วนศีรษะจะอยู่ติดกัน แขนจะอยู่ที่เห็นไปที่แล้วมานี่แหละ ก็จะมาประกอบร่างกันอีกทีหนึ่งภายหลัง พิธี ในการทำนี้ จัด เมื่อวันก่อน นี่ ทองที่เทไปอันแรกนะมีของผมด้วย ไฟที่ใช้การหล่อ ร้อนแรงมาก
เป็นส่วนของเจ้าหน้าที่ในพิธี
ไว้ทำสำเร็จเรียบร้อยเป็นองค์พระแล้ว จะถ่ายมาให้ดูอีกทีครับ งานการแกะแบบพระที่ให้ดูต้นคลิปนั้น เป็นพิธีเฉพาะ ช่างและผู้เกี่ยวข้องเท่านั้น ไม่ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้ามาชม เป็นพิธีกรรมพิธีการภายใน คนทั่วไปก็รอดูตอนเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว